สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องสำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ประกาศแจกต้นฟ้าทลายโจร 500,000 ต้นทั่วประเทศคาดจะส่งมอบต้นพันธุ์สิ้นเดือนสิงหาคม 64 นี้แน่นอนนั่นเองครับก่อนจะไปเข้ารายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าฟ้าทลายโจรเป็นพืชสมุนไพรที่กำลังเป็นที่สนใจของสังคมไทยอยู่ในขณะนี้เนื่องจากสามารถใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันเพราะมีสารแอนโดรกราฟโฟไลด์ซึ่งมีสรรพคุณสามารถลดความรุนแรงของโรคที่มีอาการไม่หนักได้ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้ดำเนินการสนับสนุนถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรผู้ปลูกพืชสมุนไพรอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนั่นเองและจากความสำเร็จของโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 จึงได้สั่งการให้กองขยายพันธุ์พืชนำเมล็ดพันธุ์ฟ้าทลายโจรมาเพาะขยายพันธุ์และก็ต่อยอดสู้โครงการผลิตภัณฑ์ต้นฟ้าทลายโจรสนับสนุนการรักษาโรคโควิด -19 นั่นเอง ผ่านศูนย์ขยายพันธุ์พืชทั้ง 10 ศูนย์ทั่วประเทศ ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถมอบต้นพันธุ์ ฟ้าทลายโจรให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้ในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม 2564 นี้โดยจะให้บริการศูนย์ละ 50,000 ต้นรวมจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 500,000 ต้นทั้งนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรจะแจ้งวันพร้อมให้บริการต้นพันธุ์ที่แน่นอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็คืบหน้าอย่างไรแจกวันไหนเราก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวครั้งต่อๆไปที่จะมาอัปเดตให้ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง